สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ที่ได้เขียน เฟซบุ๊ก เอาไว้ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการเขียนถึงคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกร รายการทีวีชื่อดังเนี่ยนะครับ โดยดร.อานนท์เขียนเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นคนน่ารักนะครับผมเคยไปออกรายการที่คุณหนุ่มเป็นพิธีกรเมื่อนานมาแล้วที่คุณหนุ่มโทรมาเพราะกลัวว่าผมจะเข้าใจผิดเรื่องที่มีคนยุแย่ให้ผมไปจัดการคุณหนุ่มในฐานะพิธีกรที่คนหลายส่วนคิดว่าเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากๆผมเฉยๆเพราะผมคิดว่าพิธีกรและสื่อเลือกข้างได้แต่ผมก็จัดการได้ไม่เกรงกลัวที่จะไปออกสื่อฝั่งตรงข้ามแต่อย่างใดเลยปัญหาคือตอนนี้ฝั่งที่คิดตรงข้ามกับผมไม่ว่ารายการไหนเชิญไปทุกคนปฏิเสธที่จะมาออกรายการกับผมกันหมด ไม่ไล่ชื่อให้ฟังแล้วว่ามีใครบ้างที่ปฏิเสธผมก็ว่าผมไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ ถ้าหัวข้อชัดเจนผมยินดีไปทั้งนั้นถ้าผมถนัดพอผมไม่แคร์ว่าอีกฝั่งจะเป็นใครใครจะเป็นพิธีกรเพราะผมเชื่อว่าเนื้อหาที่แม่นยำเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ย้อนกลับมาที่เรื่องของคุณหนุ่ม คุณหนุ่มเห็นว่าในโลกโซเชียลไปยุแย่ให้ผมกับคุณหนุ่มคล้ายๆจะเป็นคู่กรณีกันบังเอิญผมกับคุณหนุ่มเคยรู้จักกันมาก่อนคุณหนุ่มโทรหาผมผมก็เลยถึงบางอ้อคุณหนุ่มเกรงว่าผมจะเข้าใจผิดความน่ารักก็เลยโทรมาผมบอกว่าผมไม่ได้คิดอะไรโลกโซเชียลเขาจะพูดอะไรก็พูดไปผมไม่สนใจผมไม่ได้คิดอย่างนั้นก็คุยกันด้วยดีจนจบคุณหนุ่มถามผมแบบงงๆว่าทำไมเกิดการจับคู่ผมกับคุณหนุ่มให้เป็นพิธีกรผมเลยเล่าเรื่องที่ผมท้าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้มาดีเบตเรื่องงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์คนดูในโลกโซเชียลก็เลยอยากให้คุณหนุ่มเป็นพิธีกรให้ผมดีเบตกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณหนุ่มเลย บอกมาทางปลายสายว่างั้นผมจะลองติดต่อดูครับอาจารย์เลยขอเล่าให้ฟังว่าคุณหนุ่มเป็นคนน่ารักนะครับกลัวผมโกรธที่มีคนจับมาชนกันกลัวผมเข้าใจผิดว่าคุณหนุ่มเนี่ยมาหาเรื่องท้าตีท้าต่อยผมซึ่งไม่ใช่เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านอาจารย์อานนท์นั้นได้เขียนถึงคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับซึ่งก็ เป็นพิธีกรชื่อดังจากกรณีโลกโซเชียลนั้นเนี่ยนะครับไป จับคู่ให้ทางด้านคุณหนุ่มนั้นช่วยเป็นพิธีกรระหว่างดร.อานนท์กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยดร.อานนท์นั้นได้ท้านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะดีเบตเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ นะครับ ของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะซึ่ง ก่อนหน้า ดร.อานนท์นั้นเสนอชื่อคุณหนุ่มสันติสุขมะโรงศรีแต่ว่าโลกออนไลน์ก็บอกว่าเอ้าถ้าเป็นคุณหนุ่มสันติสุขนั้นมันจะเข้าทางทางด้านดร.อานนท์หรือไม่จนมีคนเสนอบอกว่าก็เอาคุณหนุ่มกรรชัยแต่ว่าอย่างที่เรียนไปครับว่าดร.อานนท์นั้นบอกไม่สนใจ ใครจะเป็นพิธีกรแต่ เรื่องสำคัญนั้นคือความแม่นยำในเนื้อหาสาระสำคัญที่สุดครับ